กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องกับการเดินทางครั้งใหม่ In-Depth เอ็น วาย ซี สามถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ เพื่อนๆจะได้รับชมนักกีฬาเทพๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมเจเรนบราวน์เซลติกส์มาเยือนบรุกลินเนสได้ชม rookie draft อันดับหนึ่งอย่างวิกเตอร์แวมเบนยามาหรือจะเป็นคาวายเลเนอร์ดพอลจอร์จรัสเซลเวสบุกนี่ก็มาเยือนนิวยอร์กนิกส์เช่นเดียวกัน และยังมีการทัวร์ locker room นักกีฬานิวยอร์กนิกส์ด้วยพร้อมประสบการณ์พิเศษอื่นๆอีกมากมาย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์แรกด้านล่าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนอามิตุกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนะคะ เป็นการแข่งขันบาสชิงแชมป์โลกหรือว่า FIBA World Cup รอบ สี่ ทีมสุดท้ายค่ะ โอ้โห มันเหลือเกินเลยนะคะแล้วตุ๊กก็เชื่อค่ะว่าต้องมีแฟนๆ
จริงครับ
หลายๆ คนเลยที่น้ำตาตกกัน รวมถึงคนข้างๆคุณด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้มินเอเนี่ยมาเล่าให้ฟังทั้งสองคู่เลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างรับฟังกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่คู่แรกนะครับทีมแคนาดาเจอกับทีมเซอร์เบีย ทีมเซอร์เบียเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาดีจริงๆนี่ขนาดทีมของพวกเขาไม่มีนักกีฬาที่ดีที่สุดในโลกขณะนี้ก็ว่าได้อย่างนิโคลาโยคิชแต่ทีมของพวกเขาได้ผลงานชั้นยอดของบอกดานบอกดานโนวิชที่มีการยิงที่ดีอย่างต่อเนื่องมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นระยะกลางและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามคะแนนการโจมตีวงในก็ต่อเนื่องมากๆเลยนะครับทีมแคนาดาเนี่ยเล่นเกมรับเอาไม่อยู่จริงๆการเล่นเกมบุกของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าตกลงไปจากค่าปกติที่เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์อาจจะเจอปัญหาเรื่องการฟาวล์ด้วยนะครับแม้ว่า อาร์ เจ แบร์เรตกับดิลอนบรูคจะพยายามก้าวขึ้นมาเสริมแต่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นทีมแคนาดานะครับที่ตกเป็นฝ่ายตามแทบจะตลอดทั้งเกมเลยมีเพียงแค่ช่วงต้นเกมอยู่แวบหนึ่งนะครับที่พวกเขามีโอกาสขึ้นนำเข้าสู่ครึ่งหลังทีมเซอร์เบียที่มีนักกีฬาบาสที่เล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ น้อยกว่าทีมแคนาดาแต่ทีมของพวกเราก็ยังคงมีความต่อเนื่องที่มากกว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับการเล่นเกมสวนกลับเร็วความหนักหน่วงในการต่อสู้นะครับไม่ว่าแคนาดาจะพยายามทำอย่างไรก็ตามครับทีมเซอร์เบียมีคำตอบตลอดเลยในท้ายที่สุดทีมเซอร์เบียสามารถเอาชนะทีมแคนาดาไปได้ เก้าสิบห้าต่อแปดสิบหก เข้าสู่นัดชิงชนะเลิศสำเร็จสำหรับแคนาดาในเกมนี้นะครับทีมของพวกเขาเจอปัญหาเรื่องการฟาวล์ครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เองหรือว่าจะเป็นดิลอนบรูคมันเลยทำให้เกมของทั้งคู่เนี่ยขาดความต่อเนื่องอย่างเชในเกมนี้มีเพียงแค่สิบห้าแต้มเท่านั้นเองนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในทัวร์นาเมนต์นี้กว่าสิบแต้มแม้ว่าจะได้ อาร์ เจ แบร์เรตก้าวขึ้นมาทำถึงยี่สิบสามแต้มนะครับแต่มันก็ไม่มากพอที่จะนำพาแคนาดาเข้าสู่นัดชิง FIBA World Cup สำเร็จถ้าเกิดทำได้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมแคนาดาเลยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับ อาร์ เจ แบร์เรตออกมายกย่องชื่นชมผลงานการเล่นของเซอร์เบียบอกว่าเป็นทีมที่เล่นหนักกว่าเล่นดีกว่าเล่นตามแผนของโค้ชได้ดีกว่าทำให้ทีมแคนาดาเนี่ยตกเป็นฝ่ายตามตลอดแทบจะทั้งเกมเลยนะครับมาไปกว่านั้นเขายังบอกว่าทีมแคนาดาของพวกเขาเนี่ยมีการเล่นเกมรับที่ต่ำกว่าระดับมาตรฐานในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้มันก็เลยทำให้แคนาดาของพวกเขาไม่สามารถจะคว้าชัยชนะได้เช่นเดียวกับจอร์ดี้เฟอร์นันเดสนะครับหัวหน้าโค้ชของแคนาดา ที่ออกมาแสดงความยินดีกับเซอร์เบีย บอกว่าเป็นทีมชั้นยอดจริงๆ และก็แสดงความยินดีกับประเทศเซอร์เบียนะครับแสดงความยินดีกับสตาฟโค้ชกับนักกีฬาทุกคน พร้อมกับบอกด้วยว่าเขาก็ภูมิใจนักกีฬาของแคนาดาเช่นเดียวกัน ทุกคนร่วมกันต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ การเล่นเกมบุกของพวกเขาไม่ใช่ปัญหานะครับแต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือการเล่นเกมรับ พวกเขาไม่สามารถที่จะเบรกเกมบุกของเซอร์เบียได้เลย ทีมเซอร์เบียเนี่ยยิง field goal สูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ยิง สาม คะแนนสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไม่ไหวจริงๆครับ พร้อมกับบอกด้วยว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาเตรียมตัวมาไม่ดีมากพอ แต่ก็ยังคงเหลืออีกหนึ่งเกมจะต้องคว้าเหรียญให้จงได้ ครั้งสุดท้ายที่แคนาดาสามารถคว้าเหรียญได้ในเวทีนานาชาติระดับสูงแบบนี้ของฟีบ้านะครับนั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ในตอนนั้นเนี่ยคว้าเหรียญเงินในกีฬาโอลิมปิก แต่สำหรับการแข่งขันฟีบ้าเวิลด์คัพเนี่ยแคนาดาไม่เคยสามารถคว้าเหรียญได้สักเหรียญเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมว่าในท้ายที่สุดแคนาดาจะมีเหรียญกลับบ้านหรือเปล่า เรามารอลุ้นไปด้วยกันหันไปดูในส่วนของเซอร์เบียกันนะครับในเกมนี้ยังไงก็ต้องยกให้กับบอกดานบอกดานโวิชเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเกมนี้ เขากลายร่างเป็นฟีบ้าบอกดานอีกครั้งหนึ่งยามใดก็ตามที่บอกดานเขาใส่เจอร์ซี่ทีมชาติเนี่ยนะครับโอ้โหเหมือนมีอะไรมาสิงร่างไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงระยะกลางและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง สาม คะแนนที่แม่นอยู่แล้วเนี่ยยิ่งเฉียบคมมากขึ้นไปอีกเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ หก ติดต่อกันแล้วนะครับที่เขาสามารถทำแตะระดับอย่างน้อย สิบห้า แต้มได้ แล้วก็มีการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกเนี่ย ยี่สิบสี่ เกมติดในการแข่งขันฟีบ้าเวิลด์คัพนับย้อนกลับไปตั้งแต่การแข่งขันก่อนๆด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับฟีบ้าบอกดานเนี่ยยังมีเกมรับที่ดีด้วย จนถึงเกมนี้เนี่ยเขามีการขโมยสะสมรวมถึง สิบหก ครั้ง นี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักกีฬาเซอร์เบียในการแข่งขันฟีบ้าเวิลด์คัพฟีบ้าบอกดานเนี่ยมีจริงนะครับรวมกับมาโกกูรูริกนะครับคนนี้คือสำรองที่มีการยิง สาม คะแนนที่ดี เกมนี้เนี่ยยิง สาม คะแนนลงไป สาม ลูก เขาบอกหลังจากจบเกมเนี่ยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยอุทิศให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ชื่อว่าโบริซาซิมานิกคนนี้เนี่ยต้องไปผ่าตัดเอาไตออกนะครับที่โดนกระแทกในเกมที่เจอกับเซาท์ซูดานเขาบอกเลยว่าตอนนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยการันตีว่ายังไงก็ต้องคว้าเหรียญกลับไปได้ชัยชนะเนี่ยขอมอบให้กับเพื่อนคนนี้ การแข่งขันในเกมนี้เนี่ยมีแฟนๆเข้ามารับชม แปดพันหกร้อยสามสิบ คน แต่ด้วยชัยชนะในเกมนี้นะครับทำให้เซอร์เบียเนี่ยสามารถกลับไปยืนในเวทีนัดชิงอีกครั้งหนึ่งในฟีบ้าเวิลด์คัพหลังจากที่พวกเขาสามารถทำได้ในปี สองพันสิบสี่ แต่ในตอนนั้นเนี่ยแพ้ทีม USA ไปนะครับครั้งนี้เนี่ยหมดโอกาสที่จะล้างตา เพราะว่าทีม USA แพ้ไม่สามารถผ่านเข้าไปสู่นัดชิงได้ตามนัด ในท้ายที่สุดเซอร์เบียจะสามารถคว้าเหรียญทองได้หรือเปล่าพวกเราแฟนบาสมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับพอพูดถึงทีม USA นะครับเราไปต่อที่คู่ที่ สอง ถือว่าเป็นคู่เอกของวันนั่นคือทีม USA เจอกับทีมเยอรมัน ทั้ง สอง ทีมจัดชุดหลักของตัวเองลงมาเลยนะครับเริ่มเกมมาเยอรมันออกตัวได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการยิงวงนอกสลับการโจมตีวงในนะครับนำโดยฟรานค์แวกเนอร์กับแดเนียลไทส์ในขณะที่ทีม USA ครับพวกเขาก็มีอย่างมิเคลบริจิตนะครับร่วมกับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดต่อสู้ร่วมกันทำแต้มนะครับในท้ายที่สุดจบ quarter แรกเนี่ยทีม USA ตามอยู่ สอง แต้ม เข้าสู่ quarter ที่ สอง ทั้ง สอง ทีมยังคงต่อสู้กันได้อย่างสนุกสูสีมากๆเลย บางช่วง USA มีการ run คืนบ้างนะครับกลับมาเป็นฝ่ายขึ้นนำเยอรมันก็ไม่มียอมครับทั้ง สอง ทีมเนี่ยผลัดกันนำผลัดกันตามตลอดเวลาเลย ทีม USA ได้เกมบุกที่ดีของ austin reaves ครับช่วยทั้งยิง สาม คะแนนช่วยทั้งเก็บฟาวล์จบครึ่งแรกเนี่ยกลับเป็นทีม USA นะครับที่สามารถกลับมาขึ้นนำทีมเยอรมันได้ หนึ่ง แต้ม หกสิบ ต่อ ห้า สิบเก้า เข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าทีม USA เนี่ยพยายามเปิดเกมบุกผ่านจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ให้โจมตีวงใน แต่ทางทีมเยอรมันนำโดยแดเนียลไทส์เนี่ยไม่มีกลัวเลยนะครับมีการตอบโต้ที่ดีทั้งเกมรับและแถมยังมีการยิงที่ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือว่าจะเป็นการทำแต้มวงในแดเนียลไทส์เนี่ยเด็ดจริงๆนะครับ quarter ที่สามเนี่ยถือว่าเป็น quarter ที่ทีม USA พังจริงๆไม่มีการ set play เกมบุกที่ดีเลยนะครับอาศัยความสามารถเฉพาะตัวมากกว่า ก็กลับกลายเป็นทีมเยอรมันเนี่ยแหละครับที่มีความต่อเนื่องที่มากกว่า มีความเป็นทีมที่มากกว่า พวกเขากลับมาขึ้นนำได้ถึง สิบ แต้มเลยนะครับเข้าสู่ quarter ที่ สี่ ทีมเยอรมันก็ยังไม่มีแผ่วนะครับแม้ว่าทีม USA จะพยายามไล่บี้อย่างสุดใจ โดยเฉพาะในช่วง ห้า นาทีสุดท้าย ได้ทั้ง austin reaves นะครับได้ทั้งแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดช่วยกันยิง สาม ช่วยกันทำแต้ม จากที่ตามกว่าเป็น สิบ แต้มเนี่ยนะครับไล่มาเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง แต่ในท้ายที่สุดเยอรมันก็ยังคงนิ่งกว่า พวกเขาได้การยิง สาม คะแนนของอังเดรโอปส์นี่แหละครับยิงใส่ไทริสแฮร์ริเบอร์ตัน แล้วก็ปิดด้วยเดนิสทรูเดอร์ที่มีการยิงระยะกลางใส่ austin reaves เนี่ยแหละครับในท้ายที่สุดเยอรมันเอาชนะทีม USA ไปได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เข้าสู่นัดชิงชนะเลิศไปเจอกับเซอร์เบียได้ในท้ายที่สุดสำหรับทีม USA ในเกมนี้นะครับหลายต่อหลายคนสงสัยว่าแบรนดอนอิงแกรมหายไปไหนไม่ลงสนามทำการแข่งขันเลยแม้แต่วินาทีเดียว ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าตัวของเขานี่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจครับไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ แต่ในเกมนี้เนี่ยเราเห็นปัญหากันชัดเจนมากๆเลยนะครับสำหรับทีม USA นั่นคือขนาดรูปร่างของพวกเขาเนี่ยเป็นรองเยอรมันอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการซ้ำดาบสองการ rebound เกมบุกเนี่ยนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าทีม USA เนี่ยโดนซ้ำดาบสองเปลี่ยนเป็นแต้มเนี่ยนะครับถึง ยี่สิบห้า แต้ม ในขณะที่ทีมตัวเองเนี่ยได้เพียงแค่ แปด แต้มเท่านั้นเอง ตั้งแต่เปิดเกมมาเลยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ายามที่เยอรมันยิง สาม คะแนนพลาดพวกเขา rebound เกมบุกได้เดี๋ยวก็ดีดออกไปยิงซ้ำอีกหรือว่าจะเป็น follow ใต้แป้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่พวกเขาจะต้องรีบแก้ไขก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันโอลิมปิกในปารีสปีหน้า จริงๆแล้วทีมของพวกเขายังมีวอลเกอร์เคสเลอร์เป็นผู้เล่นตัวใหญ่อีกหนึ่งคนนะครับแต่ทางสตีฟเคอร์เองก็เลือกที่จะใช้ small line up แบบนี้ต่อไป และพอใช้ small line up แต่เกมเร็วทำไม่ได้ยิง สาม คะแนนก็ไม่ดีแบบนี้เป็นรองอย่างแน่นอน โดยเฉพาะ quarter ที่สามเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆว่าเป็น quarter ที่พังเหลือเกินของทีม USA พวกเขาเสียถึง สามสิบห้า แต้มนะครับไม่มีการเล่นเกมบุกที่ดีเลย โดยเฉพาะการ set play ต่างๆ ครึ่งสนามเนี่ยแทบจะหาไม่เจอเลย กลายเป็นอาศัยความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าอย่างที่บอก จากที่เปิดครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับทีม USA นำอยู่หนึ่งแต้มไปไปมาๆโดนเยอรมันเนี่ยค่อยๆ run ไปนะครับแล้วก็ครองโมเมนตัมของเกม ทีม USA ในเกมนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จเสียไปถึง หนึ่งร้อยสิบสาม แต้มนะครับถือว่าเป็นแต้มที่เสียมากที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขัน FIBA World Cup ของพวกเขา หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งเสียแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไปในเกมที่แพ้ลิทัวเนียนะครับหนึ่งร้อยสิบ แต้มแป๊บเดียวในเกมนี้เจอไป หนึ่งร้อยสิบสาม แต้ม จริง ๆ แล้วแต้มจบของเกมนี้เนี่ยนะครับก็รวมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขัน FIBA World Cup รอบ สี่ ทีมสุดท้าย หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยรวมกันก็เป็น สองร้ ร้อยยี่สิบสี่ นะครับถือว่าเยอะมากๆเลย ทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็พยายามเล่นเกมรับอย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเยอรมันที่ทำได้ดีกว่าทีม USA ในท้ายที่สุด หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของทีม USA ก็แสดงความยินดีกับทีมเยอรมัน พร้อมกับชื่นชมผลงานการเล่นของเดนนิส ชรูเดอร์เป็นพิเศษ บอกว่าการเล่นเกมเร็วของเดนนิส ชรูเดอร์การ run play ต่างๆเนี่ยนะครับสร้างปัญหาให้กับทีม USA ตลอดทั้งเกมเลย แล้วก็ยังมีอย่างอังเดรโอฟส์อีกนะครับที่มีการยิง สาม คะแนน ทุกครั้งที่ทีมเยอรมัน rebound เกมบุกได้แล้วก็ดีดออกไปให้โอฟส์ยิง สาม คะแนน นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมการแข่งขันก็ว่าได้ และไหนจะเป็นเรื่องของรูปร่างผู้เล่นอีกนะครับสตีฟเคอร์เนี่ยยังย้ำด้วยว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับผู้เล่นแต่ละคนทั้งโลกนี้เนี่ยก็พัฒนาขึ้น แต่ละทีมในโลกนี้เนี่ยก็พัฒนาขึ้นตามลำดับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทีม USA อีกต่อไปแล้ว ในการการันตีว่าจะต้องคว้าแชมป์จะต้องได้เหรียญทอง ในการแข่งขัน FIBA World Cup หรือว่าจะเป็นโอลิมปิกก็ตาม นี่คือสิ่งที่สตีฟเคอร์เขาออกมาบอก หลังจากนี้ทีม USA เนี่ยก็ต้องไปแย่งชิงเหรียญทองแดงนะครับกับทีมแคนาดา แล้วค่อยไปว่ากันใหม่ในการแข่งขันโอลิมปิก พวกเขาจะต้องไปรวมพลังกันมาใหม่นะครับจะต้องหาผู้เล่นตัวใหญ่มีรูปร่างที่สูงใหญ่มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง power forward หรือว่าเป็นเซนเตอร์เนี่ยจำเป็นต้องหาเพิ่มขึ้นมาเลย ที่สำคัญครับไปลุ้นดีกว่าว่าโจเอลเอมบีเนี่ยเขาจะตัดสินใจยังไงจะเล่นให้กับทีมฝรั่งเศสหรือว่าทีม USA ถ้าเกิดทีม USA ได้โจเอลเอมบีมาจริงๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้โอกาสในการคว้าเหรียญทองของพวกเขาในกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหันไปดูในส่วนของทีมเยอรมันนะครับชัยชนะที่มีต่อทีม USA ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับจากจำนวน เก้า ครั้งที่พวกเขาเจอกับทีม USA มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ทีม USA มี Dream Team เนี่ยนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยจริงๆ และด้วยชัยชนะในเกมนี้เนี่ยนะครับทำให้เยอรมันสามารถเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศใน FIBA World Cup เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศเลย ย้อนกลับไปสมัยก่อนพวกเขามีอย่างเดดเรดเทรมนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างเดิร์กโนวิสกี้สองคนนี้เนี่ยคือระดับตำนานของทีมเยอรมันยังไม่สามารถทำได้เลยนะครับดีที่สุดในการแข่งขัน FIBA World Cup นั่นคือพวกเขาสามารถคว้าเหรียญทองแดงได้ในปี สองพันสอง เกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน FIBA World Cup ก็ว่าได้ เฉพาะครึ่งแรกเนี่ยทั้งสองทีมก็ทำเกิน ห้าสิบ แต้มไปแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย และจบเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแต้มรวมที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ เนี่ยนะครับการแข่งขัน FIBA World Cup แบบนี้ในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเนี่ยจบเกมแล้วทำแต้มรวมกันบางทีแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้มเท่านั้นเองนี่จบครึ่งแรกเนี่ยก็ซัดรวมกันไปถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้มแล้วจบเกมเนี่ยรวมกันถึง สองร้อยยี่สิบสี่ แต้มสไตล์การเล่นบาสในปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันในสมัยก่อนอย่างสิ้นเชิง ในเกมนี้เนี่ยนะครับเยอรมันมีผู้เล่นถึง หก คนที่มีการทำแต้มแตะระดับอย่างน้อย สิบ แต้มได้ฟรางแวกเนอร์แดเนียลไทส์ทั้งเดนิสทรูเดอร์ทั้งอังเดรสโอฟส์อีกโอ้โหทั้ง สี่ คนนี้เนี่ยถือว่ามีเกมที่ดีมากๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นเกมแห่งชีวิตก็ว่าได้ เราเห็นเดนิสทรูเดอร์เนี่ยโอ้โหโจมตีใส่ austin reaves เป็นว่าเล่นไม่มีความเกรงใจในความเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมใน lakers มาก่อนเลย ลูกยิง สาม คะแนนของอังเดรโอฟใส่ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยนะครับเหมือนเป็นการปิดบัญชีในเกมนี้เลย เราเห็นทีมเยอรมันเนี่ยมีการกระจายการทำแต้มที่ดีกว่า มีการเล่นที่หลากหลายกว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่น pick and roll นะครับหรือว่าจะเป็นการลุยเข้าไปแล้วก็ดีดออกมาให้เพื่อนยิง สาม คะแนน มีการถ่ายเทบอลไปทั่วเลยครับเหมาะสมแล้วล่ะครับที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้ หลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับทุกคนของเยอรมันเนี่ยมีความสุขและก็แฮปปี้มากๆเหลือเกินในการชนะทีม USA ในครั้งนี้ แต่พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่ชนะทีม USA นะครับพวกเขาต้องการคว้าเหรียญทอง และสำหรับเกมสุดท้ายนะครับนัดชิงชนะเลิศนี่แหละเยอรมันจะเจอกับเซอร์เบีย เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาของบ้านเรา มาดูกันสิว่าทีมไหนจะสามารถคว้าเหรียญทอง FIBA World Cup ปีนี้ไปครอง
ตูนเห็นด้วยกับโค้ชสตีฟเคอร์เลยค่ะ เมื่อวานที่นั่งดูอยู่กับแอดมินเอนะคะ ยังบอกกันเลยค่ะว่านักบาสจากยุโรปเนี่ยเก่งอะไรคนเลยนะคะ แล้วก็มีความสามารถที่จะเข้ามาเล่นใน เอ็น บี เอ ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาติดตามชมกันนะคะ ว่าแชมป์ FIBA World Cup จะเป็นของใคร เยอรมันหรือเซอร์เบียห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพื่อนๆสามารถรับชม FIBA World Cup นะคะ ได้ที่ เอ็น บี เอ App ผ่าน World Cup Pass ค่ะ มันแน่นอนท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจีเดของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ